อยู่คนเดียวแล้วเขาเปรี้ยว แม็กดาวรอเลยกู ทันปะวะ เออ อยู่คนเดียวแล้วสดสด โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผม nonnea นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Predator นะผม เป็นโหมด normal นะ เอาพีเดมาลงสนาม
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
normal บ้าง นี่ข้างบนก็เป็นฟินตัวเดียวนะ ไม่เข้าใจทำไมถึงเอาฟินมาโซโล่นะ คือซาลมอนเข้าป่า
มีคนมานะสองตัวนั้น
ศัตรูหายไป
ตัวอะไรมานะ
มีตัวมาทันเดอร์กับ เดลเลอร์
มาบนเลยเนี่ยนะ
เออเดินมาเมื่อกี้
ดุจังวะ อ่ะ กูอัพหินมาแล้ว
เอ้ยกลับไปละ
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ศัตรูหายไป
พีเด normal ผมก็คง อ่า ต้องขึ้นเป็นมือโยนนะเพื่อน ถ้าไม่เล่น Thunder Cloud นะ ก็ออกมือโยน ปอนเดโวมาวะ
เออเออ
ไอเทมคงไม่มีพี่เลนอะไร
ถ้าจะเอา
ผมก็คงเล่นพวกหน้ากากผี เอลเดอร์ คอนตัน อะไรเงี้ย สายปกติของเขานะ ไม่ได้เล่นสายธรรมดามานานแล้ว <laughs> พีเด เล่นแต่อะไรไม่รู้ เล่นแต่ใบของแก้เกมอย่างเดียวเลย ปอนเดโวเดินเข้ามาว่าเอาแม่งไป
ดึงอะไรมัน
มึงไม่ทันแล้ววะ
ไปไม่ได้
ศัตรูหายไป
แต่กู slow มันอยู่อะเอ้ยมันเดินทางเนี้ยได้ได้ได้มึงวิ่งยาวไป มันจะ warp ว่ะ มึงต้องทันนะเว้ย โอเคสวย ไม่อยาก skill ว่ะ รอแป๊บนึง เปลืองเปลืองเก็บ mana ไว้ดีกว่า ฟินหาย
ศัตรูหายไป
บอกศูนย์ไปเลย กูฝืนมือโยนเลยไม่ได้ทำรองเท้าก่อน รองเท้าก่อนดีกว่านะ
รองเท้ารองเท้า
เล่น Stream Boots นะ กูอะ
อ่าอ่า
เอาแบบเอา stack ด้วย ไอ้ตรงวาดอีกแล้ว คีบกับวาดยืนทับกันนี่ชอบกดคลิกวาด ติด supply ไว้ก่อนเพื่อน เราไม่มีของอะไรมาแบบช่วย mana เลย ผมก็ขึ้น supply ไว้ พีเด skill ก็ basic นะก็กระโดด อันนี้ slow ด้วย แล้วก็ skill ศัตรูที่มี skill หนีจะหนีไม่ได้ประมาณสองวินะ แต่ slow จะติดสี่วิ
ลองกูขอเวล
อ่าโอเค skill สองก็หินหรือกันเวทนั่นแหละที่รู้ๆกันนะ ก็ลบ buff ได้
ศัตรูหายไป
กันเวทได้นะ skill สามก็ดูดเลือดนะ อันนี้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะ คือยิ่งศัตรู max เลือดเยอะเราก็จะ เอ้ยไม่ใช่ max เลือดดิ เลือดเยอะ เออเลือดเยอะเราก็จะดูดแรง สมมุติแบบฟินเลือดเหลือน้อยนึง แต่เดโวเลือดเต็ม เราตีเดโวเลือดเราจะดูดเยอะกว่าตีฟิน อืม ulti ก็เป็น passive ติดตัวทำให้เราตีครบสามทีหรือสี่ทีนี่แหละจะได้ความเร็วการโจมตีแล้วก็ลบเกราะ แล้วก็วิ่งเร็วนะ คาถาฟ้าก็
เอาใส่ได้ไหม
คิวได้ก็โดดได้รัวๆยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไอ้ที่มันเดินไปทำไมตรงนู้นน่ะ เอาเลย
มันมีรองเท้านะบอล โอเคสวย ไม่เดินมายิงมึงเลยมึงต้องไอ้นี่เลยนะเดี๋ยวกูกลัวมันตดตายปะนั่นไงกูว่าแล้ว ต้องให้มึงตีทีหนึ่ง
ให้มันตีไม่ถึงสัตว์ กูต้องอัพจับนานๆนะไอ้เหี้ย
จับไปครึ่งชั่วโมง
ลงจับจันสุด
เอฟ เอ Solo เอ้ยโซโล่ได้คิวสองเลยนะ จริงๆจัดเลนนะมันต้องให้เต่าโซโล่และ
มันหิว
เอฟ เอ ยืนกลาง ถ้าเรามีโซปานะ
แล้วเต่าตายด้วย
เออแต่มันก็คงไม่แปลกกันแหละถ้าฟินกูมายังมาบนคนเดียว เอฟ เอ อยู่ล่างคนเดียว <laughs> คงไม่แปลกกันแหละ อ่ะแต่เต่ามันตายวะ แกล้งๆครับวิ่งผ่านโซแอบดูดเวล นี่ได้ได้หมดเลย
ศัตรูหายไป
โอ้ล่างย่ำแย่มากเลยวะ ต้องไปช่วยล่างเขาบ้างนะอยู่คนเดียวชีวิตแครี่เหมือนกัน ติ๊กมึงแล้วมึงไม่ไปช่วยวะ
ติ๊กแบบนี้เหรอ
มึงต้องติ๊กนี่ต้องติ๊กตัวนี้ กูช่วยติ๊ก
ศัตรูหายไป
อย่าไปอะไรกับเขาแล้วกัน ปอปอถ้ามึงถึงก็เอาเลยนะเหมือนฟินจะเดินมาพุ
ไม่มาหรอก
ไม่วะ ติดวาร์ปไว้ก็ได้เอาไว้วาร์ปซ้อนด้วย
ไปนั่น
ถึงปะล่ะไม่ถึง มึงต้องมีรองเท้าได้ปะล่ะ
ต้องให้มึงโดดก่อน
ศัตรูหายไป
เออ มึงวิ่งมาทันป่ะมึงไม่มีรองเท้าอ่ะ
มึงจะโพ้ดิ
ใช่ไงกูก็ไม่อะไรหรอกกูโดนพุกูก็มีหิน
ศัตรูหายไป
ทันเดอร์อยู่นี่ กูว่า เอฟ เอ มีโอกาสโดน
ศัตรูหายไป
ซาลมอนก็อยู่ อยู่ล่าง บนสามเว้ย
ศัตรูหายไป
ธรรมดานะเป็น normal เขาคงฟาร์มกันแหละเพื่อนคงไม่ค่อยมากันหรอก ทันเดอร์เดโวไปละ เอ้ยมันยังงึกงึกงักงักบอลมันจะเอากู เดินเข้าไปในป่าเอาวะล่ะ ทันเดอร์ก่อน
กูจะตาย
จะเดินมาผ่ากูบ้างเนี่ยเฮีย
อ้าว
กูโดนดึงว่ะ
ไม่เห็นไหมเลย
เอ้ยมันผ่ามันผ่ากูหินไปแล้วเนี่ย
วิ่งมาวิ่งมา
ต้องทันเดอร์เดี๋ยว ulti เดี๋ยวมัน ulti โอเคเอาทันเดอร์ก่อน
นี่เลย ไม่ยอมยิงกูด้วย
ฟินไม่มายิงให้เลย
เลือกไม่ยอมยิงกู
<laughs> เฮ้ยเกิดมามัน ulti ปะเนี่ยดูดเลือดก่อนจัดทันปะเนี่ย
มีกันไหมเอาไหม
กูกัดไว้อยู่นะกัดไว้อยู่กัดไว้อยู่กูกัดไว้อยู่
ไม่มีอยู่เนี่ย
ไม่ตายแล้วแหละ ไม่อยากกลับไง จะได้ชิ้นพันสองแล้ว ขอฟาร์มอีกหน่อย ไอชิ้นมือโยนนะเพื่อน ชิ้นพันสอง
ศัตรูหายไป
เอ้ย ฟินมา อืม เกือบโดน
แซลมอนมา
เฮ้ย แซลมอนมาด้วยปะ
กูมีอันติเรื่องเนี้ย
โอเค เดี๋ยวก่อนกูกำลังสั่งมานามา
ศัตรูหายไป
แซลมอนไปฟาร์มออกโกดมาร์ทก่อน โลไอจงไอจิก็ไม่ออก สายบวกแล้ววะ
อืม
เออแต่เห็นเขาบอกเขาจะกด ซี เอ็ม ไม่ใช่หรอ กดผิดมากด normal ตอนกูง่วงแย่เลย
เออ
อะไรวะเดี๋ยวนี้นอนเร็ว
ปกติรักอนามัย
<laughs>
ศัตรูหายไป
ใกล้เหี้ยละ
ไอควายแค่นอนเที่ยงคืนมึงยังกล้าพูดรักอนามัยอีกแล้ววะ
โอ้ไอ้เหี้ยเวลานอนกูไม่ใช่เวลานี้เอ้ยแหลม
รักอนามัยนู่นต้อง สี่ทุ่ม
โดด ไปไหนกันลูกพ่อ ปล่อยเมาส์เลย
จับโคตรนาน <laughs> กูกลัวว่ากูตีอีกดอกแล้วเดี๋ยวมันจะตายเพราะจับมึงแน่
อัพนำ
กูโดนมาเยอะแล้วกับพี่นูเนี่ย ไอ้กบกับแบ็กสมิธเนี่ยไอ้เหี้ยตายพอไอ้พวกไฟบ้างจับบ้างเดโวเดโวกูให้มันดึงเลยเนี่ย
โดดเลยโดดโอ้ยเหี้ย
ไม่ถึงไอ้เหี้ย กูตั้งใจจะให้มันดึงนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นแม่งทำท่าทำทางเอาได้นะแต่ถ้ากูเห็นกูโดนเลย
ไม่ดึงหรอก
กูล่อให้มันดึงด้วยเนี่ย
โดดมาคลิปอะ มีตัววับไอสัตว์มีตัววับ
เออตัวว้าป่ะ เอ้ยกูจะได้ไอ้นี่แล้วอ่ะบอล กระดาษไอ้นั่นอะ กระดาษมือโยนอะมันเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยห้าสิบป่ะถ้าจำไม่ผิด เออว่ะเออได้แล้วได้แล้ว
Lips smacking good.
เอาแม่งมันเลือดแม่งเลือดมันร้อนว่ะ
รอรอรอคลิปเดินออกมาพอดี
เออขี้มาละขี้มาละ
นี่ไงไปฟาร์มคลิปกูละ
แม่เดโวมันจะหก หลัง
ตายแล้วไม่ทันแล้ว รอมันดึงดิ
มันไม่ดึง กูโดดใส่ให้ด้วยเนี่ย
ระวังนั่นไง
นั่นไงกูว่าแล้ว อ้าวจะเล่นใช่ไหม
ดันคลิปดันคลิป
กูน่าจะไม่รอด
I amaze myself.
โอ้ซูมด้วย
ป้อมตีกูป้อมตีกู
ไม่โดนฟินซูม เอ้ยแลกชาโดได้นะโอ้โหนิดเดียว เลือดเหลือหนึ่งได้มั้งเมื่อกี้ โซนนี้ฟาร์มลืมโลกจริงๆเลย
ไปไปคาราฟ้าที่แรกแล้ว
ล่างเดี๋ยวกูดู เอฟ เอ มันจะเล่นล่าง
วาบอทนะ
ตีว่าวแล้ววะ
วาบอท
ก็กลับบนละ
ศัตรูหายไป
มันเป็น normal ดันเลยก็ได้มา
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ต้องเอาทีหลังเอาไอ้ฟินก่อนแล้วว่ะบอล รู้สึกรำคาญแต่เดโวมันหกแล้วนะกูจะโดนกัดเอาอันนี้แหละ นี่ถ้าเป็น ซี เอ็ม ผมออกใบไปแล้วเนี่ยเพื่อน หรือว่าเดี๋ยวดูก่อนอาจจะออกแต่ก็หลักๆก็เอาหน้ากากผีเอลเดอร์อะไรอย่างงี้ก่อน โนมอลมีแค่สองชิ้นนี้ก็อันนี้ไหวแล้วนะ ยืนไหวโดดโง่ๆได้แล้วอะ ถ้าไม่มีเดโวนะคือโดดใส่ ตีได้ตัวหนึ่งอะ
ดันป้อมเลย
ป้องกันสิ่งก่อสร้าง
รับประกันอะ
เอ้ยล่างสี่วันนนท์
นี้
วาร์ปไม่มีเพื่อนวาร์ปคูลดาวน์อยู่ผมดันบนให้
ว่าไง
เอาบนคือเมียนเตะปะ
ไม่ไม่ไม่เจ็ดวิไม่ต้อง ไปปักเขาไงไปปักป้อมไง
เอาไดสองเลยเอาป้อมสองเลยเหรอดันนั้นสองเลยวาร์ปไม่มีคูลดาวน์
เออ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 
One of your structures is under attack.
มีแต่โซอะ โซมี
แลกเลยเอาแลกแลกไปเลย
แชร์เพื่อนไปก็ได้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อีกสิบวิผมวาร์ปได้อะ
วาร์ปลงเลยนะ
เออมึงไปเลยห้าวิผมไปได้อะ ตอนกูวาร์ปนะ
เออ
กูต้องเอาตัวไหนเนี่ย
แซลมอนแซลมอน ได้หมดนั่นแหละ
วาร์ปแล้วมั้งฮันเดอร์
One of your structures is under attack.
เข้าไปดูในรู
โอ้ยรู้นี้รู้สุดยากน้อยคนที่จะรู้
ไปละ ไปแล้ว
มาว่ะกูซื้อของไอสัตว์
อ๋อ
นี่มึงคิดว่ากูจะมาหาซ้ำอีกรอบอ่ะ
<laughs> ป้อมไม่แตกใช่ไหมดีนายนะ
เออดีนายเลยถ้าวาร์ปอ่ะเดี๋ยวกูไปดีนาย
งูกูยิงไม่เข้าเลยไม่แตกนะ
เอางูดีนายได้แล้ว
อืม เหลือนิดเดียวไอ้งูเหลือเสาเดียวด้วย
เอ้ยเมื่อกี้มึงน่าเอาไว้วาร์ปก่อนให้วาร์ปมาเล่นกับกูเนี่ย
ระวัง
มันคูดาว
กูยังอยู่ล่างอยู่ไง
วิ่งไปก็ถึง
แซลมอนทำอะไรวะขวางกระจายอ่ะ
ของงั้นอ่ะจะเกาะ
เกินไปเจ้าเกาะเดโวมานะมีวาดส้ม
อยู่เลย
เออกำลังเดินมา
จับมันก่อนก็ได้นะ
มีวาดส้มมาด้วย
กูวิ่งมากูวิ่งมาไปไปหาไปหาไปหา
เดโวเดโวเดโวมาเดโว อ่าเจอชาโด
โดดเลย
เดโวน่าจะอยู่ด้วยนะ แซลมอนดีกว่า
ดึงไปแล้ว ไปแดกกูนั่นไงเห็นไหมแดกกูแดกกู
เออรู้ละตีอยู่
เยี่ยมเลยหนู ขอบ
สวย
คือแดกกูนี่คือพลาดจัด
<laughs> ใช่ มันก็ต้องแบบชาโดมันก็คงให้ให้กัดมึงแหละงั้นมันก็โดนจับอยู่งั้นน่ะ
เออ โอ้
อ้าว
ระวัง
ช่างมันจะกดกดไป แล้วเดี๋ยวนี้พิมพ์เซ็นเซอร์เองด้วย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออ
มึงนี่นะเซ็นเซอร์
อ่ะ คือจะให้กูพิมพ์จริงๆเหรอ
พิมพ์ปกติ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่เอามึงพิมพ์ไปแบบนั้น
พิมพ์ถึงพิมพ์ปกติกูก็ไม่เคยไปเซ็นเซอร์
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
คำมา basic แล้ว YouTube มันมีระบบอยู่ระบบที่แบบว่ามีคำหยาบพวกประมาณเนี้ย basic basic เนี้ยมันก็ไม่เป็นไรมันจะให้กูติ๊กตลอด
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ก็แบบว่ามีคำหยาบเช่นพวกตืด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 อันนี้ไม่พูดดีกว่า
ทำแท็บเล็ตก่อนดีกว่า
มันปักส้มไปอย่างว่าเดี๋ยวปักไปแล้วนะกูว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ
ปักแล้วปักแล้ว ปักรูนปักรูน
อ๋อเหรอ มี warp อยู่มี warp เดี๋ยวไป รอจังหวะเล่นกันเดี๋ยวกูซัด warp ซัดเลย
โดนดึงแวบ
นั่นก็รีบเกินเดี๋ยวโวกู
อันนี้ก็รีบจัดเลย
มึงว่ามันจะมาเอากูไหมมาแล้วมี warp มาหนึ่ง อี เอ ใครวะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ยูเลอร์วิ่ง
ซาลมอนมาวะ
ไป
กูสวนซาลมอนได้ไหม นั่นไง
โจมตีสิ่งก่อสร้างไปเลนล่าง
กูมันจะแพ้เดโวอย่างเดียวแหละ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เดโวยังอยู่ปะหายไปแล้ววะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เดโวมาหลัง กำลังวับ เอ้ยสวยปักไว้สวยมาก ไม่ถึงหรอ โดดไม่ถึงมันเฮด เดโวนี่ได้รูนดีนะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ได้แท็บเล็ตละ
วาร์ปกูนี่วาร์ปกูไม่ขาดจริงๆสี่ลูก
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ทันเดอร์นี่มันทะลึ่งเว้ย ที่แรกว่าจะออกขวานกระจายมาฟาร์มแต่รู้สึกว่าไม่ work ถ้าเล่นขวานกระจายเล่นทันเดอร์คาวดีกว่าพีเด เอา stack ด้วย เอาไอ้วิ่งเร็วอะทันเดอร์กู blink คุ้มหรือว่า normal blink เกมตามอย่างเงี้ย เฮ้ย เจอว่ะ อ่าไอ้เหี้ยนี่เปรี้ยว
กูมา
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยตีมึงโดนเออสวย
ตายอยู่ดิ
ดีนะมึงตีไว้ทีนึง
วิ่งไปจับใหม่
มันดึงไปแล้วนี่ว่ะ ไม่กัดไม่กัดยังไม่กัดโอเคกัดแล้วกัดกูแล้วกัดกูแล้ว โอ้โหปอนโดนสวน
อุ้ย สู้ไม่งเลย
Piece of cake.
เนี่ยตีแค่เนี้ย
Give up already.
ปิดเปิดไม่ทัน
คีบตีเหี้ย
เล่นบนบอลเล่นบนเล่นบนเดินกันตุ๊บตุ๊บตุ๊บเต็มหมดเลยนะ เออทันเดอร์บิงมาพาวะ ทันเดอร์มันติดหวานส้มนะ เดโวกูดึงโดนด้วยตายห่าเลย
ตาย
กำลังมากำลังมา กูขอโยนมือสักหน่อยได้ไหม เดี๋ยวมันก็ผ่าให้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ยบอลเดโวคนเดีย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 ว
ไม่ไม่คีบคีบโดดนะ
เอาบิงไอ้เหี้ย ช็อตไว้ไม่ทัน โดกูไม่ถึงอ่ะ
ปิงแล้วเหรอ
กูได้เอลเดอร์แล้ว
ทำไมคีบมันเดินเข้ามาตีกูเลยวะ
มันไม่ชอบนางเปล่าเอาแม่งได้ไอ้เหี้ยกูกดเอลเดอร์ใส่แล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันจะกัดกู โอเคไม่ได้กัด จริงไม่ต้องจับก็ได้นะ
Give up already.
ไม่ฟินได้ยิงกูอีกแล้วไอ้ยิง
ใช่ใช่
Too easy.
ตรงกูแน่
เดี๋ยวเราจังหวะซูมมึงวะตายป่ะ อ่าอ่าไอ้เหี้ยนี่มา หินมีครับ
Piece of cake, no chance.
ต้องเล่นแล้ววะ ดูดเลือดดูดเลือดก่อน
อ่ะ
ตายป่ะวะเนี่ย โอเคไม่ตาย
ไม่ให้ด้วย
ทันเดอร์เกิดมาอันติไหมคิดว่าว่าใช้ไปแล้ววะ
What a mess. I see dead people.
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วมึงทำให้กูหลอนไอ้ควาย มึงใช้ไปก่อนหน้า
อ๋อใช้ไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโวยเฮียเอ้ยแต่มีหินวะเดี๋ยวขอลองงัดหน่อยดิ กับตรงอันติมึงเนี่ยอ้าวเฮียลืมกายภาพ
ดึงทะลุไอ้ควาย
เข้าปะทะตรงนี้
กำลังวับ
ทำไมมึงอันติง่ายขนาดเนี้ย
ขอคลิปกลางได้ไหม ตอนนี้
เหี้ยกำลังจะช็อตอีกรอบเลย
ขาดแค่กระดาษ
อะไรไอแบน
เออเอ้ยไฟบายไฟแบน
ไฟ
กูซื้อผิดกดซื้อไฟแบนมา
เฮ้ย ตอนไหนแวบๆปะ
ห้าบาทได้แล้วขายโลไอจีทิ้งไปแล้วเนี่ย จริงๆต้องออกไอแบนก่อนนะ
มึงเชื่อไหมกูเจอ
นะกูกดเหตุเดินเลย ไม่เอาฟินอะเดินหาก่อนเดินหาก่อน
เดินไปเจอเลยคลิปเนี่ย
นะ ไม่น่าจับ
จับจับไปเถอะไอ้เหี้ยมันไม่เอากันนะ
เผื่ออีกตัวมาไง
วิ่งหนีหมด
เออแต่มึงมีแท็บเล็ตแล้วนี่หว่างั้นก็เท skill ไปเลย เก็บแท็บเล็ตไว้แค่ทีตอนกูโดนกัดพอ นำบนมาได้ไหม ใจไม่อยากขึ้นกลางว่ะ อะไรวะอ๋อกูนึกว่าวางของให้ เอาล่างก็ได้ป่ะล่าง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  โซกูยังฟาร์มอยู่ เห็นว่าเป็น normal หน่อยฟาร์มยับ ไอ้ฟาร์มมันก็ไม่ผิดหรอก
เอ้ย
อ่ะอยู่ไหนนะอยู่นี่นั่นไง
อ้าว
ระวัง
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยบิงเพิ่งคูลดาวเสร็จ
โดนไอ้นี่เลย cancel บิงอะ
โดนดึง
เล่นไหมสองคน
ไม่ไม่ กูเพิ่งบิงใช้เพิ่งย้ายบิง บิงใช้เหี้ยอะไรวะ
อ๋อ ไม่ต้องโผล่ก็ได้รองั้นแหละเอ้ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย เออดึงมึงไปสวย
มันเดอร์อยู่นี่
หืม
ดันต่อดันต่อ
โดดซาลมอน กัดกูแล้ว ก็กด A ทิ้งไปเลยอะ
Piece of cake.
ทำไส้เขียวปะ
Give up already. Waste of time. Too easy.
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ย อีฟไอ้ส้นตีน
ทันเดอร์ได้หมด
Double D's.
อีฟตีกูตายอีเวน
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ ฆ่าหนึ่งตายหนึ่งแอสซิสหนึ่งอ่ะ
สกอร์แอสซิสก็ไอ้นี่
ไอ้เหี้ย
หาไอ้
One of your structures is under attack.
ไอแบงก่อน เต่าเว็บคลิป ตามสูตรไอ้เหี้ย
เสร็จกูดิ เอ้ย
ไปละ อ่าอ่า
นนท์
อ่าเดี๋ยวโบมามันเขียววะ กูอยากได้ทันเดอร์แต่เมื่อกี้ไม่ทันอะถอยได้ปะขออ่ะเอาไอ้นี่ก่อนไอ้แบงก่อน มาชาร์จ มันคงไม่ดันหรอกเกมตอนเนี้ยมีแต่เดี๋ยวกูได้ไอแบนเดี๋ยวค่อยกดเหตุหาก็ได้บอล ให้โซไปเล่นบ้างสลับให้กูฟาร์มบ้าง ไอสัตว์โซไอเวน
เหี้ย
เข้าปะทะตรงนี้
จะฟาร์มอีกนานไหม
บอกโซกูยังกูฟาร์มก่อนกูอีกพัก อ้าว
เพื่อนโดนแล้ว
Ultimate Warrior.
โดนสเปล
What a mess. Light will purge.
เห็นฟินมัน
ไม่ชาร์จกลางคืนมึงออกขนาดฟ้าทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออมันต้องช้ากลางคืน
เหี้ยปัญญาอ่อนนี้
หลัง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  ทันเดอร์ก่อน
Too easy.
ตอนน่าจะไม่รอดป่ะ แต่กูตีชาโดว์อยู่
Piece of cake, no chance.
โอเค
Give up already.
กลับบ้านเลยมึง อะ
I see dead people.
จะซื้อมากดไม่สัตว์ เอาเพิ่งใช้ไป
โซออกแล้วฟ้ามาชาร์จช้ากลางวัน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออ ออกมาเพื่อ
มันต้องชาร์จกลางคืนโซชาร์จมีดีแค่ตอนกลางคืนมัน fear กลางวันมันแค่ slow กลางวันมีดีแค่ skill หนึ่งอ่ะเป็น stun แค่นั้นแหละ
กับ skill สาม
skill สองไม่กูว่ากลางวันเฉยๆอะ
กูว่าสามไอ้ควาย
อ๋อ skill สามขี้ขี้หมูนะ
เออ
แต่กลางคืนก็ดูดเลือดแรงกว่าแต่อันนั้นมันหมู
กลางวันแรงกว่าไอ้สัตว์ถ้าติดเยอะๆอะ
เออกลางวันกลางวันเหี้ยหลอนหลอนหลอน
กลางคืนมันมีดี skill หนึ่งกับไอ้นี่ชาร์จ
ใช่
skill หนึ่ง
ดีสุดก็ชาร์จอะ
ไว้ไล่อะ
damage ไงกลางคืนมันได้ damage
มัน damage เท่ากันแหละแต่ว่ามันได้ fear มันเหมือน damage เยอะ
ไม่ไม่กูหมายถึง skill หนึ่งไอสัตว์
อ๋อ
skill หนึ่งอะ damage
แต่ ไอ้เหี้ยพูดคนละขัดกันชิบหาย
เออ ฮะเนี่ยเฮ้ย โอ้หินอ่าหินทัน ฟินนี่ฟรีจังนะ
Waste of time.
เขียวก็เขียวไปดิ
What a mess.
โอ้เจ็บมากเลยอะ
Five kills too easy. Give up already.
กูโดนอะไรตายอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนนท์
กูโดนสะเก็ดอะไรตายอีกแล้ววะ
ร้อย
เอาป้อมให้แตกได้ก่อนบังคับให้ตีดิ
ไอ้เหี้ย
หาขอหาคอนตันก่อน คอนตันขาด
กูซื้อหวาดส้มไม่มีคนซื้อหวาดฟ้า
เท่าไหร่ขาดพันหนึ่ง เนี่ยกูกดเห็ดวิ่งได้เนี่ยตรงกลางเนี่ย
I have come to
ฟาร์มบนแล้วกัน คอนตันสามสี่น่าจะ perfect แล้ว นี่ขนาดคิวขนาดนี้เพื่อนดูนะคิวขนาดนี้ normal มันก็ยังขึ้นยาก
มันต้องพึ่งทีม
เออแต่ทีมเราไม่ได้กี้ก็ไม่ได้มากันครบแต่ทันเดอร์มันเจ็บอ่ะกูอยากได้มันก่อนอ่ะ แต่ skill แม่งแรงเกิน อ่าที่ตอนนี้ fight กันกูไม่ได้ไปนะ โอ้ยมันเช็คแล้วมันเช็คแล้ว
ตกใจสัตว์ ไม่กลางเลย
ห้าร้อยกูได้
ระวัง
เล่นเหรอ กูอยู่บนนะมันเล่นโซนๆเนี่ยแหละเนี่ยกลางบนกลางบนนะ มาแล้วเดโวเดโว
มันก็ยังไม่ยอมปรับเป็นกลางคืนนะกลางคืน skill สองก็มีประโยชน์ไอ้เหี้ย
อืม เดี๋ยวก่อนคอนตันได้ละ
เออ อะไรวะ
แต่ก่อนโดนกระซวกหน้า
อ่ะกลางวันอีกแล้ว
ช้ากลางวันอีกแล้วอ่ะเพื่อน
แล้วล็อกไปกลางคืน
ไอสัตว์ไม่ได้วะ
สุด ป้อมไกลก็ตีแรงเลยสัตว์
ไม่มีให้กูตีเลย
ไปเลยเดินออกเดินออก ฟินไอ้เหี้ยทันเดอร์
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่มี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 หินกูยังไม่มีหินแป๊บนึง ฟินสูมันเนี่ย
ไม่เสริม
เติมยาสามร้อยก่อน ทันเดอร์ซื้อเกิด
มันเห็นอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ตอนกูเดินมามันทำไมดึงกูโดนวะ
ไม่รู้ว่ะ ดึงมั่วๆป่ะวะ
และมันดึงดักด้วยนะ ดึงดักด้วย กูนึกว่าไม่โดนด้วยตอนแรก
ยืนรอยืนรอเฮียทันเดอร์เนี่ย ฟินมาวะใจอยากได้ทันเดอร์วะ ไอ้ทันเดอร์เดินมาแล้ว จะซูมวะ
ตายหมด
Give up already.
แซลมอน
K, kiss my ass.
อยากมีกระถาฟ้าวะ
Too easy. Waste of time. Kiss my ass.
ต่อต่อ
No chance. Give up already.
ต่อเกิด
What a mess. I see dead people.
เดโวอะ ต้องหินให้ทัน แค่กัดไม่มี damage ก็พอละ นี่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  อ่าเดี๋ยวกูยอมให้ดึงด้วย ต้องตีชาโด
Five kills, kiss my ass. Give up already.
ฮะเนี่ย
I amaze myself. Kiss my ass. Too easy.
เฮ้ยใครเกิดนะฟินไอ้เหี้ยซูมกูแน่
A Legion barracks has been destroyed.
ไปก่อนนะกลับบ้านก่อน
A Legion barracks has been destroyed.
สามสี่แล้ว พีเดเกิดนี่ใครเอาลงวะเนี่ย ถ้าไม่มีดิสอาร์ไม่มีอะไรนี่มันยากจริงๆนะพีเดเนี่ย กำลังกดเหตุวิ่งไป
แค่งูกูยิงเกือบตาย
ช็อตไม่ถึงเอ้ย เอ้ยเอ้ยนิดนึง
ไอ้เหี้ยกระตุกเหี้ยขนาดนั้นนะ
The Hellborn have destroyed a Legion
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ยว่ากู
tower.
ง่วงแล้วทำเหี้ยไม่ถูก
<laughs> ง่วงแล้วลก เข้าได้ไหมเนี่ยทันเดอร์เนี่ย ใครเข้าให้กูได้บ้างวะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เรียบร้อย
Kiss my ass. Bow down. Give up already.
อือหืออดอดสแม็กดาวอุตส่าห์จะ
Kiss my ass. Too easy.
หล่อเท่
Give up already. A Legion barracks has been destroyed.
แอสซิกูยี่สิบเองเหรอวะ
ยี่มึงใช้คำว่ายี่สิบเอง
มึงดูสกอร์คิวดิห้าสิบกว่า
A Legion barracks has been destroyed.
แต่มึงก็อยู่กับกูเยอะไงกูคิวยี่สิบเก้า
A Legion barracks has been destroyed.
ก็ได้ไปโอ้ โห
A Legion barracks has been destroyed.
ไป น่าจะจีจีนะเพื่อน มันเขียวอ่ะกูเดินมาให้มันก็เขียวก่อน เอาเฮียฟินก่อนด้วย
Damn, I'm good.
เรียบร้อยหมดเลยบอ
ยังจะกดเอ้ยยังจะกัดกูอีกนะก่อนก่อนใช้นี่อ่ะ กำลังไป เมื่อกี้นี่ถ้ามันยาวกว่านี้โดน เอฟ เอ แทน โซกูยังฟาร์มต่อเฮ้ยเกมมันจบแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยบ้านแตกมึงยังฟาร์มอยู่ เดี๋ยวโบด้วยบอล
มึงทำให้กูดูแย่ไอ้สัตว์ มึงทำให้กูดูแย่เมื่อกี้ ไปไหนนอนเกี่ยวหมด
Kiss my ass.
แม็กดาวแล้วไอ้เหี้ยต้องเอา
Already. Kiss my ass. Too easy.
มึงทำให้กูดูแย่เมื่อกี้ ไอ้สัตว์
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่ะกูติดคนเดียวได้ไงวะบั๊กแล้วเนี่ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่ะเพื่อนเกมนี้ประมาณนี้นะพีเด
Piece of cake, no chance.
ฉีกๆไป ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ใจผมด้วยเจอใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจให้ผมด้วยนะลิงก์อยู่ใต้คลิป
Give up already.
ไปแล้วไอ้เหี้ยโซชาร์กลางคืนแล้วไอ้บอล
เออ